แล้วเดี๋ยวจะให้มาช่วย มาช่วย ไม่รู้ไม่รู้มาทันหรือเปล่าทุกคน ถ้ามาทันเนี่ยให้มาช่วยติดกระเบื้องยาง แต่น่าจะไม่ทันเดี๋ยววันนี้เอ็มติดอีกแถวหนึ่งเนาะ
ติดอะไรนะคะ
กระเบื้องยาง ติดเองที่บ้าน
ใครติดให้น้องเอ็มน้องเอ็มติดเอง
ใช่ ก็ลองติดดูก็เห็นมันติดง่ายอยู่นะ
อืม
มันมันแพงไหมคะไอกระเบื้องยาง
กระเบื้องยาง ที่เป็นกาวนั่นเหรอลอกเทปออกมาแล้วมาแปะเลย
เหมือนบ้านในอ่ะใช่ไหม
เออใช่ แต่ของพี่อ่ะซื้อมาแบบสองแบบ สีสีอ่อนน่ะ ที่พี่ติดในตู้คอนเทนเนอร์น่ะ
เหมือนของพี่ชิดไง
มันมันจะมีเทปกาวใช่ไหม มันก็จะติดง่าย
ครับ
มันก็ลอกแล้วมันก็แปะเลย
อืมลอกแปะแต่
แต่
อืม
ว่าต้องเคลียร์พื้น
ว่า แต่ว่าเนี่ยที่ที่พี่ติดอยู่วันเนี้ย
อันนี้ก็เราขึ้นภูผายนนะคะ
มันไม่มี มันไม่มีไอ้เทปกาว มันต้องทากาวที่พื้นแล้วก็
เส้นทางที่จะไปเตางอยค่ะ
อืม
แล้วก็ติด มันเลยจะยากกว่า
อืม
เพราะว่ามันต้องรอให้กาวมันแห้ง
มันมันแพงไหมคะ
กล่องหนึ่งประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้โห
อืม
แล้วกล่องนึงมันมีกี่แผ่นคะ
อืม
กล่องหนึ่งเออลืม ก็หลายแผ่นอยู่นะ อืม หลายแผ่นอยู่ ลืมว่ากล่องหนึ่งมีกี่
ของของของพี่เอ็มเดอร์ทั้งหมด ใช้ประมาณกี่กล่อง
ประมาณเจ็ดกล่อง เราก็บอกเขาไงว่าเราพื้นที่เท่าไหร่ สมมติว่ากว้าง
อืม
กว้างสี่เมตร ยาวสี่เมตรอะไรเงี้ย
น่าจะได้ละ
อืม
อ่า แล้วเขาก็จะคำนวณให้
อื
อืม
อืม ว่าต้องใช้กี่กล่อง
ม
ตอนนี้หมดไปแล้วสองกล่องกว่า
อืม
ใช่แถวหนึ่งนะสองกล่องกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียค่าช่างติดเองสบาย
เออติดฟรี
ทุกวันนี้
ใช่ เดี๋ยวนี้สบายนะคะทุกคน
คือมันง่ายอะเนาะ
อืม
มันสะดวก
เอฟซีหายไปไหนเนาะเหมือนลูกป้าเลยเป็นไทรอยด์เป็นพิษหัวใจด้วยใช่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไทรอยด์กินหัวใจ
โอ้
อืม
อืม
จริงๆนะแพม
คุณแม่คุณคุณคุณแม่ก็เป็นเป็นไทรอยด์แต่มันไม่ได้เป็นพิษแบบมันมันเป็นก้อนเนาะ
น่ากลัวเนาะ
อืมอันนี้อันนี้
อืมนี่ไงแพม
แบบใหญ่เนาะ
ไม่เป็นไม่เป็นก้อน ปกติอยู่
อืม
นี่ไงมันเป็นบ้องอย่างนี้ไงเห็นไหม
อ่า หมอเคยอะไรนะ
เขาเรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษ
เคยเอาเนื้อที่ที่ตรงเนี้ยไปตรวจแล้วไม่ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
เนื้อที่คอเนาะเขาก็จะเอาอะไรเป็นหนีบ
ค่ะ อืม
บางบางคนก็เขาแบบเป็นอะไรเป็นเป็นไทไทรอยด์กินเลือดนะคะแบบ
อืม
แบบ
อืม
มันจะซีดเข้าซีดเข้า
บางคนน่ะ เป็นเบาหวานก็เป็นหัวใจนะ
ค่ะ
อ่า บางคนเป็นไทรอยด์เป็นหัวใจ มันมันมันบางโรคมันทำให้มันมีผลกระทบกับกับอ่าหัวใจ
อืม ค่ะ
ประมาณนี้ ของไทยเดี๋ยวนะของตุ้มตามน่ะ เดินเดินมากๆได้ไหม
อืมไม่ได้
ไม่ได้นะเหมือนพี่อะพี่เดินมากๆก็ไม่ได้
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อยง่าย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักนะ
นี่แล้วหายแล้วหายใจแรง
ตั้งแต่น้ำ
อืม
ด้วยนะ
หนักผมขึ้นมาสิบห้าโล
เหรอของพี่ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักเพราะก็เคยอ้วนอ้วนผอมอ้วนผอมเป็นงี้ตลอด
ผม
อืม
อืมเป็นคนอ้วนง่ายผอมง่าย
ค่ะ
เหมือนกัน
แต่ตั้งแต่เป็นไทรอยด์นี่แบบ ไม่ลงเลย
อืม
กินน้อยก็ไม่ลงเพราะว่ามันเป็นที่ฮอร์โมนเรา
อ๋อ ค่ะ
เหมือนมันบวมน้ำอ่ะ
อืม
อืม
บางทีแบบ เหมือนเหมือนจะท่วมปอดนะแล้วต้องกินยาอะไรนะขับ ปัสสาวะ
อ๋อ
อืม
อืม จริงมันท่วมปอดก็ไม่ดีเนาะ
อืม
คือน้ำในร่างกายมันเยอะเกิน
ใช่
พอกินไอ้ ยาขับปัสสาวะน่ะ ฉี่ออกเยอะมาก
เหรอ
ใช่แล้วสามารถลดลงสามถึงสี่กิโลเลยไม่รู้มั้
อืม โอ
โอ้โห
นลดลงอะไรได้ขนาดนั้น
มันมันระบายไปกับน้ำไง
แสดงว่ามันมันระบายแค่น้ำเลย
มันขับเหงื่อขับอะไรอย่างนี้ด้วยไง
ใช่ ใช่ เขาบอกว่าออกกำลังกายนะถ้าเหงื่อไม่ออกนะจะไม่ลดความอ้วนแต่ถ้าเหงื่อออกจะลดความอ้วนได้ดีมาก
อันนี้ไม่ลดเลย
อืม
เพราะทำงานหนักก็ไม่ได้
อ๋อ
อ่า
คนที่เขาอยู่แถวนี้คือดีเนาะแบบ
อืม
ก็ได้อยู่กับบรรยากาศแบบ
ป่ามากเลยนะ
ป่ามากอะอะอากาศคือจะดีดีมากอะเนาะ
ก็หน้าหนาจะดีมาก
เฮ้ยแต่น่านะ
หนึ่งกล่องมีหนึ่งตารางเมตรอ๋อ
ค่ะ
โอ้ยเหลือสิบสามคน หายไปไหนเนาะ เอฟ ซี ตาเด็ดตน
อ๋อมันเป็นเป็นอันนั้นหรือเปล่าสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
สัญญาณไม่ดี
ใช่ถ้าสัญญาณไม่ดีตก
ป้าด
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่า
อ่ะ ดูทางดีกว่า
เทือกเขาภูผายลนะคะ
หรืออาจจะให้ เอฟ ซี ดูหน้าตัวเองหรือเปล่า เอฟ ซี ก็เลยหายหมด
<laughs>
เออ เป็นไปได้เนาะ สงสัยให้ เอฟ ซี ดูหน้าตัวเอง เอฟ ซี ก็เลยหายหมดนะคะ
แต่แต่พูดถึงอันภูผายลนี่ไม่ค่อยสูงนะ
อ๋อเกือบจะเหลือหนึ่งคนแล้วเนี่ย
นี่นะคะอุทยานแห่งชาติภูผายลนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะกำลังคิดถึงผู้พันพอดีเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ กำลังนึกถึงอยู่พอดีเลยว่าจะโทรหา
มันเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์กระปุก
เกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ค่ะ
ออโต้
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเอ็มโทรหานะคะ มีเรื่องจะปรึกษาด้วยค่ะ พอดีมีงานเข้ามา
รู้สึกโล่งคอสบาย
อือหือภูเขา
เออเออตุมตาม
ครับ
ตุมตามมีช่อง YouTube นี่สองช่องใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมาร์ทโมบาย อ่า แล้วก็ เอฟ ซี ทั้ง หกสิบเจ็ด ท่านนะคะ อ่า ถ้ายังไงไม่มีอะไรทำนะคะ ตามเรามานะคะ ไปดูว่าเราพาไปเที่ยวไหนนะคะทุกคน ตามมาเด้อพี่น้อง
อืมปึ๊บ
วันนี้ เอฟ ซี ทุกคน เอ็มเดอร์ยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ มีถ่ายไปคลิปเดียว
ด้านหน้านะคะจะเป็น
ถ้ายังไงก็ฝากไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยเด้อ เกือบเสียลูกชายไปตอนนี้มารักษาเมืองไทยแล้ว อ๋อค่ะ ดีขึ้นมากเกือบปกติค่ะ ใช่เป็นไทรอยด์ต้องเอ่อดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าตอนที่เอ็มรู้ว่าเป็นไทรอยด์เอ็มเข้า ไอ ซี ยู เลยนะคะ อ่า หัวใจนี้คือเต้น
เนี่ยบ้านห้วยหวดนะคะ
เต้นเหมือนกองเลย ประมาณร้อยห้าสิบกว่าน่ะ ความเต้นของเอ่อความเร็วของหัวใจเนาะ อืม เกือบช็อกนะคะ ก็คือตอนนั้นไปโรงพยาบาลพี่เอาไปส่งสมิติเวชดันเอาไปส่งโรงพยาบาลแพงด้วย <laughs> เออ โรงพยาบาลธรรมดาเขาไม่ไปส่ง <laughs> เอาไปส่งสมิติเวชขนร่วงเลย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดา
ไม่ไม่ใช่แค่ขนขนหน้าแข้งเลยว่ะขนทั้งตัวเลย
เออไม่ใช่คน คนตัวใช่
นะคะ ก็เป็นเส้นทางที่จะไปเตางอยตรงไปนะคะ
ขนทั้งแขนทั้งขาเลย
ใช่เกือบหมดตัว
อ่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ